สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กนะคะ ก็มีเคล็ดลับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการล้างกระทะให้ขาวใส ตลอดเลยค่ะ ก็คือมีน้องๆถามมานะคะ การล้างกระทะเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นคราบเขม่าอะค่ะ ทีนี้มันมีเทคนิคอยู่นิดนึงอะค่ะ คือพี่ตุ๊กอาจจะมี ฝอยเหล็กเนี่ยไว้ประจำบ้านเลย คือ คนโบราณนะคะ คือเขาจะมีแค่สกอตไบรท์ใช่ไหมคะ แต่ถ้าการล้างกระทะให้ขาวทุกครั้งเนี่ยควรจะมีฝอยเหล็กด้วยนะคะ ให้ซื้อในเซเว่นนะคะ เขาจะมีฝอยเหล็กนะคะ ก็ให้ใช้แบบนี้ ก็คือเวลาพี่ตุ๊กเนี่ยทำกระทะเสร็จแล้วทอดไก่เนี่ยก็ให้แช่น้ำไว้ก่อน และเทคนิค เล็กๆก็คือเราใช้พวกไลปอนเอฟอะค่ะ นิดนึงนะคะ คือใช้พวกไลปอนเอฟที่เราเก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะ เหยาะลงไปอะค่ะ เหยาะลงไปนิดนึง กดใส่นิดนึงค่ะ แล้วถ้าเราใช้ฝอยเหล็กอย่างเดียวจับเนี่ย มันอาจจะตำมือได้ เราก็ให้ใช้สกอตไบรท์ด้านนี้นะคะ จับเข้าอย่างนี้ แล้วก็หยดน้ำยาไลปอนเอฟค่ะ หรือแฟบก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกค่ะ ก็ให้ ทุกครั้งค่ะ ที่ทำกับข้าวเสร็จเนี่ย ควรจะอย่างนี้เลยค่ะ ก็คือใส่แล้วก็ ทำการล้างมันจะออกโดยง่ายค่ะ แต่ถ้าทอดไก่อะไรไว้นะคะ แล้วมันเป็นคราบแบบน้ำมันในกระทะก็ให้แช่ไว้สักประมาณ 10 นาทีค่ะ แล้วค่อยทำการล้างออกนะคะ กระทะใบนี้พี่ตุ๊กก็ใช้มานานมากแล้วประมาณ 10 ปีแล้วค่ะ แต่พี่ตุ๊กอาจจะใช้ล้างแค่ด้านหน้านะ เพราะว่าด้านหลังมันจะเป็นเขม่าดำๆตลอดค่ะ เราล้างสู้เขาไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือ ล้างแค่ด้านหน้าพอค่ะ มันก็จะขาวแวววาวเนี่ยค่ะ ขาวแวววาวเลย พี่ตุ๊กก็ไม่ได้ออกแรงอะไรเลยนะคะ ถ้าเราล้างทุกครั้งอะค่ะ มันก็จะไม่ดำ อันนี้ใช้มา 10 ปีแล้วค่ะ ก็ยังขาวอยู่เลย แต่ข้างหลังไม่ต้องพูดถึงนะคะ ดำแน่นอนค่ะ ก็แค่ล้างเขม่าออกค่ะ ล้างอย่างนี้ไม่ต้องไปใช้สกอตไบรท์หรอกค่ะ เพราะว่าถ้าใช้มันจะติดตัวสกอตไบรท์ด้วย มันจะล้างลำบากค่ะ ข้างหลังไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะ เอาข้างหน้าให้แวววาวก็พอเลยนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กก็ฝาก เคล็ดลับดีๆไว้แค่นี้นะคะ วันหน้าก็จะหาอะไรดีๆ เคล็ดลับดีๆมาให้เพื่อนๆอีกนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆมากที่ติดตามทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ